สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วิน ธาวินอดีตเคยดังแข่ง เวียร์เล่นละครไม่กี่เรื่องกลับหนีหาย หายหน้าหายตาไปนานสำหรับอดีตพระเอกวิน ธาวินน้องชายสุดหล่อของนาวินต้าที่ก่อนหน้านี้หนุ่มวินมีผลงานการแสดงหลายเรื่องในช่องเจ็ดซึ่งเป็นพระเอกคู่ขวัญกับสาวขวัญอุสามณีสำหรับอดีตพระเอกวิน ธาวินแจ้งเกิดจากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวและมีผลงานเรื่องล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือเรื่องเรือนพยอมก่อนที่จะห่างหายหน้าไปจากวงการบันเทิงโดยอดีตพระเอกหนุ่มวิน ธาวินได้เผยถึงช่วงเวลาที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปเริ่มจากการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าเพราะตอนนั้นจังหวะมันได้พอดีตอนนั้นได้มหาวิทยาลัยพอดีหลายคนมองว่าครอบครัวเยาวพลกุลเรียนเก่งกันทั้งบ้านซึ่งหนุ่มวินก็ได้เผยว่าอาจจะเป็นเพราะคุณแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเขาไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากความรู้ที่จะติดตัวเราไปวิน ธาวินกล่าวและเมื่อถูกถามว่าเสียดายไหมเพราะตอนนั้นดังมากเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของช่องเลยก็ว่าได้หนุ่มวินก็เผยว่าผมว่าผมเลยจุดนั้นมาแล้วนะถ้าเราน้อยใจผมว่าผมอยู่ไม่ได้ผมไม่รู้สึกน้อยใจนะมันอยู่กับตัวเราถ้าเราไม่มีคนดูละครช่องเขาก็ไม่ให้ละครเรามันขึ้นกับว่าเราคิดยังไงสัญญาหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น่าจะแก่แล้วไม่มีคนดูเราแล้วเวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ขวนขวายแต่โอกาสเข้ามาสิ่งที่เราต้องการที่สุดบางทีมันมาในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องการเราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับมันเมื่อมันเข้ามาวิน ธาวินกล่าวโดยปัจจุบันหนุ่มวินผันตัวมาเป็นหนุ่มออฟฟิศพนักงานด้านวิศวกรรมโรงงานเกลือปรุงทิพย์จังหวัดนครราชสีมาโดยหนุ่มวินย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและถ้ามีเวลาว่างก็จะไปเป็นครูสอนดำน้ำด้วยเมื่อถูกถามว่าคิดถึงการเล่นละครหรือไม่หนุ่มวินก็เผยว่าไม่นะครับรู้สึกว่าตอนเล่นละครก็ทำได้ดีพอตอนนี้เรามีหน้าที่อื่นเราก็ทำได้ดีขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ